ก็ขอ
จังหวัดสระบุรีส่งเสริมการท่องเที่ยวสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนให้เกิดขึ้นกับชุมชนและท้องถิ่น
ต้อนรับนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็สื่อมวลชน คณะยูทูบเบอร์นะครับ ทุกท่านที่ ให้เกียรติมาร่วม ออกทริปทัวร์กับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาครั้งนี้นะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับ ก็ด้วยความ เล็งเห็นความต้องการการท่องเที่ยวของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ท่านผลดำคำนะฮะท่านก็ ความเมตตาจัดงบประมาณมาให้ทำงานการท่องเที่ยวนะครับ จัดโครงการดีๆแบบนี้ให้กับนักท่องเที่ยวทุกท่าน รวมทั้งเป็นการแนะนำ เส้นทางการท่องเที่ยวไปยังสื่อภายนอกให้รับรู้แหล่ง ท่องเที่ยวเชิงชาติพันธุ์นะครับของจังหวัดสระบุรี ตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับคณะนักท่องเที่ยวนะครับยูทูบเบอร์แล้วก็สื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สุดท้ายจริงๆก็ต้องขอบคุณนะครับ ทางบริษัทซีโปนะฮะที่จัดโปรแกรมดีๆ อย่างนี้ให้กับพวกเราได้มีความ สุขสำราญกัน2 วันกัน1 คืนนะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็ขอบคุณ เจ้าหน้าที่นะครับสำนักงานการท่องเที่ยวกีฬาน้องๆทุกคนที่ให้ความร่วมมือทำงานกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เดี๋ยว เราไปเที่ยวกันต่อเลยนะครับ สวัสดีครับ
สำหรับโครงการส่งเสริมการพัฒนาการท่องเที่ยวและบริการของจังหวัดสระบุรีในครั้งนี้ เพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวในจังหวัดสระบุรี เน้นการท่องเที่ยวส่งเสริมชุมชนและอำเภอเชื่อมโยงชาติพันธุ์ ตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในแต่ละจังหวัดและในภาวะที่เศรษฐกิจโลกชะลอตัว มีผลกระทบต่อประเทศไทย อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นั้น ภาคการท่องเที่ยวยังเป็นฮีโร่สำหรับเศรษฐกิจไทยทางการท่องเที่ยวของจังหวัดสระบุรี ส่งเสริมด้านการกระตุ้นเศรษฐกิจ ส่งเสริมการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น ชุมชน ส่งเสริมการค้าการลงทุนและบริการ และส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวในช่องทางต่างๆ ก่อให้เกิดรายได้และกระตุ้นเศรษฐกิจแบบหมุนเวียน ให้มีรายได้เพิ่มขึ้น ในจังหวัดสระบุรีมีสถานที่ท่องเที่ยว เชิงนิเวศวิทยา เชิงสุขภาพ เชิงวัฒนธรรม และใกล้กับกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นจุดแข็งของจังหวัดสระบุรี สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระบุรีจึงได้เสนอกิจกรรมการท่องเที่ยวเพื่อเสริมสร้างการกระตุ้นเศรษฐกิจรายได้ จากการท่องเที่ยวให้กับชุมชน การอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม สืบทอดต่อไปสู่รุ่นหลาน ยังส่งผลให้มีการมีส่วนร่วมในการจัดการท่องเที่ยว การร่วมกันคิดร่วมวางแผนดำเนินการแก้ไขปัญหา และปรับปรุงการมีส่วนร่วมภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐ เอกชนชุมชน เพื่อเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันการท่องเที่ยวของจังหวัดสระบุรี และในวันที่ 4 และ 5 มีนาคม นายผลดำธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีได้เร่งให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวจังหวัดสระบุรี มีการจำลองการท่องเที่ยวของจังหวัด จึงได้เรียนเชิญสื่อมวลชน รายการโทรทัศน์ยูทูบเบอร์ ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวและส่วนราชการ เพื่อขยายผลการสร้างรายได้ไปสู่ผู้ประกอบการท่องเที่ยวในพื้นที่และชุมชนของจังหวัดสระบุรี